วันนี้เรามาลองทำข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็กกันนะคะ เป็นการสอบเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2549 นะคะ รายวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ โจทก์เขาบอกว่านายแสงทำสัญญาจะซื้อที่ดินนะหนึ่งแปลงตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ส่วนนายศรีเนี่ยก็ไปทำสัญญาที่บ้านของนายศรีที่จังหวัดสระบุรี ต่อมานะคะนายศรีไม่สามารถโอนที่ดินแปลงดังกล่าวให้นายแสงได้นายแสงจึงบอกเลิกสัญญาแล้วก็ฟ้องให้นายศรีเนี่ยคืนเงินค่าที่ดินจำนวน 500,000 บาทเนาะ ทีนี้ นายแสงก็เลยเอาคดีเนี้ยไปฟ้องที่ศาล จังหวัดนครนายกนะคะ โดยยืนยันเลยค่ะ โดยยืนยันว่าคดีเนี้ยอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดนครนายกนะคะ ทีนี้เรามาดูคำถามนะ มีอยู่ 2 ข้อย่อยนะคะกอไก่นะ ศาลจังหวัดนครนายกมีคำสั่งรับคำฟ้องนะคะ ต่อมาระหว่างส่งหมายเรียกส่งสำเนาคำฟ้องให้นายศรีจำเลยเนี่ยศาลจังหวัดนครนายกเนี่ยเขาก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยคดีเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจศาลก็เลยมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งที่รับคำฟ้องแล้วก็สั่งใหม่เป็นไม่รับคำฟ้องนะคืนค่าขึ้นศาลทั้งหมดให้นายแสงนะคะ ส่วนข้อขอไข่เนี่ยศาลจังหวัดนครนายกเนี่ยก็สั่งรับคำฟ้องของนายแสงไว้พิจารณานะเพราะว่านายแสงเนี่ยเขา ยืนยันเลยเนาะเขาบอกว่าเอ้ยคดีเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัด นครนายกนะคะ ทีนี้ นายศรีก็ให้การว่า นายศรีไม่ได้ผิดสัญญานะ แล้วก็โจทก์ไม่ได้มีอำนาจฟ้องต่อศาลจังหวัดนครนายกก็ขอให้ยกฟ้องนะคะ พอสืบพยานเสร็จเรียบร้อยศาลจังหวัดนครนายกก็วินิจฉัยว่าคดีนี้ไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจศาลเนาะพิพากษายกฟ้อง ส่วนค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับนะคะคำถามเขาก็ถามว่าไอ้คำสั่งของศาลตามข้อกอไก่เนี่ยชอบหรือเปล่า แล้วก็คำพิพากษาตามข้อขอไข่เนี่ยชอบไหมนะคะ วิแพ่งก็จะถามอยู่แค่นี้แหละคำสั่งศาลชอบไม่ชอบอ่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาก่อนเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคิดอันดับแรกก็คือ เขตศาลแน่ๆเลย เขตศาลเนาะเพราะว่าดูในตัวคำถามเนี่ย มันพูดถึงเขตศาลเลยเนาะอ่ะเขตศาลเราลองย้อนไปถึงมีมาตราอะไรบ้างนะมาตราหลักก็อยู่ในมาตรา4นะคะอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคำฟ้องที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในมาตรา4ทวีนะคะ เรามาดูเลยคำถามเนี่ยมันเป็นเรื่องการทำสัญญาเนาะมันไม่ได้เป็นการบังคับเอากับตัวอสังหาริมทรัพย์เนาะแน่นอนเราก็ต้องไปพิจารณามาตรา4เป็นเขตอำนาจศาลตาม บทบัญญัติทั่วไปนะคะ แล้วทีนี้ เราก็มาดูเลยว่าธงคำตอบเวลาเขาร้อยเรียงกันมามันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูธงคำตอบกันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยพอเราดูคำถามเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเขตศาลนั่นแหละ ลองดูเลย การที่นายแสงฟ้องเรียกเงินตามสัญญาจะซื้อที่ดินที่ชำระไปแล้วเนี่ยคืนจากนายศรีเพราะนายศรีผิดสัญญานะคะปรับบทเลยเป็นคำฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 4 อนุมาตรา 1นะจึงต้องฟ้องต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนา หรือที่ที่มูลคดีเกิด ในเขตหรือศาลจังหวัดสระบุรีนะคะ บอกเขาไปสักนิดว่ากรณีมิใช่เป็นคำฟ้องเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์หรือสิทธิประโยชน์อันเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์ที่นายแสงจะยื่นคำฟ้องต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ในเขตศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 4 ทวีนะคะอันนี้เป็นท่อนอารัมภบทก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันถามเรื่องเขตศาลแน่ๆนะคะ ถ้าเราจะเท ในหลังจาก ตรงมูลคดีเนี่ย เราอาจจะบอกอธิบายถึงมูลคดีก็ได้นะ มูลคดีหมายความว่าต้นเหตุอันเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ์อาจจะทำให้โจทก์มีอำนาจฟ้องเทสักนิดหนึ่งเพิ่มไปได้เนาะแต่ก็ต้องระวังนะคะมันจะไม่มีเวลาทีนี้ก็มาดูตอบในประเด็นกอไก่ก่อนนะ กอไก่เมื่อศาลจังหวัดนครนายกเห็นว่าคดีไม่อยู่ในเขตอำนาจแล้วนะคะการที่ศาลจังหวัดนครนายกเนี่ยมีคำสั่งรับฟ้องของนายแสงไว้ จึงผิดพลาดเป็นข้อผิดหลงเนาะถือได้ว่าเป็นกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบนะคะเรื่อง เขตศาลเนาะเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยนะคะ ศาลจังหวัดนครนายกมีอำนาจที่จะเพิกถอนคำสั่งนั้นได้แล้วมีคำสั่งใหม่เนาะอะไรที่ศาลผิดพลาดผิดหลงเนี่ยศาลสามารถเพิกถอนได้เลยนะคะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 27 นะมาตรา 27 ก็คือเพิกถอนกระบวนพิจที่ผิดระเบียบนะคะการที่ศาลจังหวัดนครนายกมีคำสั่งเพิกถอนนะคำสั่งนะ ที่รับฟ้องแล้วก็สั่งใหม่เป็นไม่รับคำฟ้องของนายแสงกับคืนค่าขึ้นศาลทั้งหมดให้นายแสงจึงชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 151 วรรค 1 แล้วนะตอบให้ครบทุกประเด็นนะคะเพราะว่าในประเด็นกอไก่เนี่ย คำสั่งของศาลเนี่ยก็คือ เพิกถอนจากรับฟ้องเป็นไม่รับฟ้องเนาะแล้วก็พูดถึงค่าขึ้นศาลด้วยดังนั้นเนี่ยมาตราที่เราคิดถึงก็คือมาตรา 151 นะคะลองไปดูมาเขาจะมีกรณีใดบ้างที่สามารถคืนค่าขึ้นศาลได้นะคะ ขอไข่การที่นายแสงเนี่ยเสนอคำฟ้องโดยอ้างว่ามูลคดีเกิดในเขตอำนาจของศาลจังหวัดนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยกรณีย่อมเป็นเหตุให้ศาลจังหวัดนครนายกเนี่ยเข้าใจว่านายแสงเนี่ยมีอำนาจเสนอคำฟ้องเนาะเพราะว่าไอ้นายแสงเนี่ยยืนยันนะคะทีนี้ตัวในสีเขาก็ไปต่อสู้เขาก็ให้การต่อสู้เรื่องอำนาจฟ้องด้วยนะคะแล้วก็ให้การด้วยว่าตัวเองไม่ผิดสัญญาเนาะ ขอให้ยกฟ้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้จึงมีประเด็นในเรื่องเขตอำนาจศาลนะคะ ดังนั้นเนี่ยศาลจังหวัดนครนายกก็ต้องวินิจฉัยในประเด็นตามคำให้การของนายศรีด้วยเนาะ โดย ในข้อเท็จจริงอ่ะเขาก็ว่าสืบพยานหลักฐานกันเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันสืบพยานหลักฐานมีการวินิจฉัยประเด็นนะ มันก็ต้องทำเป็นคำพิพากษานะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ศาลจังหวัดนครนายกเนี่ยมีคำพิพากษายกฟ้องจึงเป็นการพิพากษาอยู่ในประเด็นแห่งคดีแล้ว เป็นการทำคำพิพากษาโดยชอบนะคะธงคำตอบเขาพูดถึง มาตรา 131 อนุมาตรา 2 นะ แล้วก็ยกฟ้องกับสั่งให้ค่าธรรมเนียมเป็นพับเนาะเพราะว่ามีการวินิจฉัยไปถึงเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 131 อนุมาตรา 2 นะ ชอบด้วยกฎหมายแล้ว โอเค เดี๋ยววันถัดไปค่อยมาดูข้อต่อไปนะคะ เอาเป็นว่า 1 ด้วยความที่มันเป็นสนามเล็กเนี่ย มันอาจจะ รวมทุกอย่างได้นะคะแล้วก็ลองคิดดูว่าไอ้พูดถึง อำนาจศาลเขตศาลเนี่ยมันเป็นตั้งแต่มาตรา 3 ไปจนถึงมาตรา 7 อะไรราวๆนี้แน่นอนนะคะ ปีล่าสุดวิแพ่งข้อ 1 ออกเรื่องเขตศาลนะ ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ ใครทบทวนในนี้เตรียมสอบนี้ก็ได้นะคะ